โกโก้สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้กับน้อยสุนิสาแสงระวีนะครับไปที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่โกโก้ท่าศาลานครศรีธรรมราชครับ
โกโก้ระดับพรีเมียมไม่ได้มีแค่ต่างประเทศที่นำเข้ามาค่ะ แต่ที่นี่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่โกโก้ท่าศาลา ตำบลสาแก้ว อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช เขาทำโกโก้ออกมาจำหน่าย มีหลายรสชาติและมีหลากหลายผลิตภัณฑ์อีกด้วยค่ะ สร้างงานสร้างอาชีพวันนี้น้อยพาคุณผู้ชมมาดูการผลิตโกโก้แบบครบวงจรค่ะ เขาทำกันอย่างไรตามน้อยไปชมกันเลยค่ะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนโกโก้พรีเมียมอำเภอท่าศาลา มีคุณพี่บุญเรือนยกย่องเป็นประธานกลุ่ม และเป็นผู้รวบรวมผลสดจากเกษตรกรมาแปรรูป คุณพี่บุญเรือนเล่าให้เราฟังค่ะว่า ได้เรียนรู้การทำโกโก้มาจาก YouTube และมีหน่วยงานเข้ามาสอนบ้าง โดยวิธีการทำกว่าจะได้มาซึ่งโกโก้ชั้นดีไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ โดยหลังได้ผลโกโก้มาแล้ว ก็เอามาแกะเอาเมล็ดออก จากนั้นหมักไว้ สิบห้า วัน และทุกวันต้องคอยวัดอุณหภูมิทุกวันค่ะ จากนั้นนำไปตากอีก สาม วัน ในโรงตากพลังงานแสงอาทิตย์ แห้งดีแล้วก็นำไปใส่ถุง เก็บไว้ หก เดือนถึงจะเอามาแปรรูปได้ค่ะ
ก็เหมือนกระบวนการแปรรูปก็คือเหมือนเราได้เมล็ดที่เราตากแห้งเรียบร้อย แต่ว่าในกระบวนการแปรรูปเนี้ยเราจะเอาถ้าเกิดเราเอามาแปรรูปเลย ตอนนี้มันจะมีความฝาดความขมอยู่เยอะ แต่ว่าของกลุ่มอาจจะใช้วิธีการบ่มเมล็ดที่แห้งไว้ คือเราใส่ถุงเอาไว้ เก็บไว้ประมาณ สามถึงหก เดือน แล้วก็ถึงจะเอามาแปรรูป แปรรูปด้วยการวิธีการคั่วหรืออบ แล้วก็เอามาแกะเมล็ด หรือว่าใช้เครื่องท้อเมล็ด แต่ทางกลุ่มเราใช้วิธีการแกะ ซึ่งยังเป็นเมล็ดที่สมบูรณ์อยู่ และตัวนั้นแล้วก็มาแยกในการแปรรูปแต่ละต่างๆ เช่น การแปรรูปแบบ ทำโกโก้ผง ก็คือมีเครื่องแยกเนยตัวผงและก็ตัวเนยอยู่ หรือหรือไม่ก็อีกตัวหนึ่งเอาจากเมล็ดโกโก้เลยเราไปทำเป็นพวกช็อกโกแลต อ่าเราใส่ในเครื่องโม่เลยค่ะ ตัวนี้
คุณลุงสุภวัฒน์สุจริตพันธ์ ประธานกลุ่มแปลงใหญ่โกโก้บอกว่า ในตำบลสาแก้ว ก่อนหน้านี้มีนายทุนเข้ามาเอาต้นโกโก้มาให้เกษตรกรปลูกกว่า สามร้อย ไร่ และบอกว่าจะเข้ามารับซื้อ และนายทุนก็หายไปหลายคนตัดทิ้ง ไม่มีที่จำหน่ายค่ะ แต่บางคนก็ยังเก็บไว้ คิดเป็นไร่แล้วก็ยังคงเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งร้อย กว่าไร่ค่ะจึงได้มีการตั้งกลุ่มแปลงใหญ่ขึ้นมา พร้อมรวบรวมผลสดจากเกษตรกร ส่งต่อให้บริษัทที่มารับซื้อและหมักเอง เพื่อผลิตเมล็ดแห้งมีคุณภาพจำหน่ายค่ะ
กรถ้าจะถามว่าเกษตรกรพอใจไหมอยู่ที่สิบบาทเกษตรกรอยู่ได้ แต่ว่าต้นทุนของกลุ่ม อยู่ที่ห้าบาท ถ้าต่ำกว่าห้าบาทเนี้ยทางกลุ่มจะแปรรูป จะแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ หาทางช่องจำหน่ายอีกครั้งหนึ่ง
คุณโสภาวันลักษณาเกษตรตำบลสาแก้วที่เข้ามาช่วยนำความรู้เกี่ยวกับการทำโกโก้ให้กับกลุ่มนี้จนประสบผลสำเร็จกล่าวว่าได้เข้ามาช่วยเหลือให้ทางกลุ่มได้มีที่ขายผลสดและนำมาต่อยอดด้วยการทำเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าด้วยการเชิญหน่วยงานเข้ามาช่วยสอนบวกกับภูมิปัญญาของชาวบ้านที่มีอยู่แล้วตั้งแต่รุ่นพ่อแม่และช่วยบริหารจัดการตั้งจุดรับซื้อและแปรรูปถึงสี่จุดค่ะทำให้หมดปัญหาการไม่มีที่จำหน่ายของเกษตรกรผู้ปลูกโกโก้ค่ะ
ทางสำนักงานเกษตรอำเภอท่าศาลาก็พยายามที่จะ เป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็ศึกษาดูงานให้กับบุคคลภายนอกด้วยที่สำคัญนะคะกลุ่มโกโก้แปลงใหญ่ใช้ระบบ บี ซี จี บี ซี จี โมเดลในการเข้ามาบริหารจัดการผลผลิตโกโก้เพื่อให้ของเหลือในระบบน้อยที่สุดแล้วเกิดเงินทุนหมุนเวียนกลับเข้ามาในชุมชนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อแก้ปัญหาแล้วก็ให้มีความยั่งยืนที่สุดของเกษตรกรค่ะขอบคุณ
สำหรับโกโก้ที่แปรรูปแล้วมีทั้งแบบผงสามารถนำไปชงดื่มได้ทั้งร้อนและเย็นหรือต้องการเป็นแบบดาร์กช็อกโกแลต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีขายสนใจสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง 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 สาม เก้า เก้า ค่ะดวงคำปิ่นไทยถ่ายภาพสุนิสาแสงระวีห้าอาสาเพื่อประชาชนรายงาน
ปิด